ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกท่านค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็พบกับ นิทานกฎแห่งกรรมนะคะ ค่ะเรื่องราวของชีวิตผู้คนมากมายซึ่งเราได้เลือกสรร เรื่องราวของพวกเขาเหล่านั้น มาให้ท่านผู้ฟังและน้องๆได้ฟังกัน เพราะว่าเรื่องของพวกเขาเหล่านั้นนะคะ มีแง่คิด ที่ดีสอนใจน้องๆเยาวชนของเราได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะ เราไปฟังเรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ค่ะและเรื่องราวนี้นะคะมันเกิดขึ้นมา ตั้งแต่สมัยที่ชายผู้นี้ยังเป็นหนุ่ม หรือว่าวัยรุ่นนั่นเองนะคะ และจะด้วยความคึกคะนองหรือไม่อย่างไร ถึงทำให้ชายผู้นี้ได้รับผลกรรม ที่ตัวเขาเอง เจอมาแล้วไปฟังเรื่องราวของเขาพร้อมกันนะคะ ค่ะและตอนต้นนะคะก็จะเป็น คำกล่าวของชายผู้นี้ ว่าชีวิตของเขา ปัจจุบันนี้ได้รับความทุกข์อย่างไรบ้าง ช่วงชีวิตที่ผ่านมาของผม ตลอดเวลานี้ ผมทำอะไร ก็ไม่เคยสำเร็จ มีแต่ความผิดพลาดที่ทบทวีขึ้น ไม่ว่าจะหยิบจับอะไร ไม่เคยประสบความสำเร็จ ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า เหมือนกับว่า ชีวิตผมถูกสาป พ่อกับแม่แล้วก็พี่น้องเพื่อนฝูงทุกคนต่างหนีแล้วก็เมินหน้า เมื่อผมเดินเข้าไปหาพวกเขา พวกเขาก็จะนายที่จะให้ความช่วยเหลือผม เพราะมันไม่ใช่ครั้งแรก หรือว่าครั้งเดียว แต่ทว่ามันนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แม้แต่เมียและก็ลูกของผม พวกเขาต่างขาดศรัทธา ขาดความเชื่อถือ แล้วก็ขาดความนับถือผมไปหมดแล้ว แม้แต่ลูกก็ยังไม่นับถือศรัทธา ผมจะเหลืออะไรกันอีกเล่า ผมเคยถามตัวเอง ว่าตัวผมได้ไปสร้างเวรกรรมกับใครอะไรนักหนา ชีวิตมันถึงได้ด้อยค่าไร้ราคา ทำไมเทพเทวดาไม่เห็นใจผมบ้าง ทั้งที่ตลอดเวลา ผมก็ตั้งใจที่จะทำความดีแต่ทำไมท่านอยู่บนสวงสวรรค์กลับไม่เห็นใจผมเลย มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ แต่คำตอบที่ผมได้รับก็ยังคงเป็นความเงียบเฉย เหมือนกับท่านเหล่านั้น ไม่เคยได้ยินคำถามที่ผมทั้งตะคอกออกมาดังๆแล้วก็ร่ำร้องอยู่ในใจ อย่างเศร้าระทม เมื่อผมเหลียวมองดูคนรอบข้าง ไม่เห็นมีใครที่จะต้องตกอยู่ในชะตากรรม เช่นเดียวกับผมเลยสักคน แม้แต่เพื่อนฝูงที่เคยกินเคยเล่น แล้วก็เคยนอนด้วยกัน ก็ไม่เห็นมีใครต้องประสบแต่ความล้มเหลว เหมือนเช่นตัวผมทุกวันนี้ เหมือนเดิม คือมีแต่คำถาม แต่ไม่มีคำตอบ จวนเจียน ที่ผมคิดจะตัดสินใจฆ่าตัวตายหลายต่อหลายครั้ง เพื่อหนีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในชีวิตของผม หนีความทุกข์ ที่เกิดจากความไม่เข้าใจ ว่าทำไมมันถึงได้ประเดประดังมาอยู่ที่ตัวผมคนเดียว แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอีกเหมือนกัน ที่มาดลใจให้ผมได้สติ ไม่คิดฆ่าตัวตายไปจริงๆ เหมือนชีวิตผมถูกสาป เพราะไม่รู้จะทำยังไง กับชีวิตที่เหลืออยู่ของตัวเอง อยู่ไป ก็ไม่มีความสุข อยากตายก็ตายไม่ได้ คงเป็นเพราะกลัวบาปกรรม แล้วก็กลัวว่าจะต้องเกิดมาชดใช้กรรมอย่างไม่รู้จบ เหมือนที่คุณย่าของผมเคยเล่าให้ฟังเมื่อสมัยผมเป็นเด็กๆ แต่อันนี้ผมมาคิดได้ในตอนหลัง ลองฟังเรื่องราวของผมดู ว่าทำไมทุกวันนี้ ผมถึงได้มีความทุกข์อย่างแสนสาหัสเช่นนั้น ในระหว่าง ที่ผมกำลังร่ำสุราเพื่อดับทุกข์ ที่เกิดมาจากการค้าขายที่ล้มเหลวครั้งล่าสุดในชีวิต อยู่ๆ ผมก็ได้ยินเพลงอะไรก็ไม่รู้ ดังแว่วมาจากในบ้าน ทำนองว่า เกี่ยวกับกรรมอะไรนี่แหละ ที่พอจำได้บางตอน อย่างเช่น ด่าพ่อตีแม่ด้วยสันดาน และด้วยความสงสัยใคร่รู้ ว่าลูกๆกับเมียของผมเกิดบ้าอะไรขึ้นมา ถึงได้ฟังเพลงแบบนั้น ผมก็เลยเดินเซเข้าไปในบ้าน เพื่อดูให้กระจ่างว่า มันคืออะไรกันแน่ ดูอะไรกันอยู่เหรอลูก ผมได้เอ่ยถามลูกชายตัวเล็ก ที่อยู่หน้าจอทีวีอย่างตั้งใจ ดูเปรตพ่อ เรื่องเปรตวัดสุทัศน์ เสียงลูกชายตอบ แต่หนูไม่เชื่อหรอกนะว่ามันจะมีจริง มีแต่เด็กบ้าอย่างเจ้าออสเท่านั้นแหละที่เชื่อ เสียงลูกสาวคนโตของผมสวนขึ้นมา จริง ไม่เชื่อก็ดูเองสิ นั่นไงละเปรต คุณครูที่โรงเรียนหนูก็ยังบอกเลยนะ ใครน่ะ ที่ด่าพ่อด่าแม่จะต้องเป็นเปรต พี่อีทก็ระวังเถอะนะ ด่าพ่อต้องเป็นเปรตอย่างในโทรทัศน์นี่แหละ ลูกชายวัย4 ขวบของผม ไม่ยอมแพ้พี่สาว แกพยายามหาเหตุผลและก็พยาน เพื่อมาสนับสนุนความคิดของตัวเองเต็มที่ ส่วนพี่สาวก็ไม่ชอบใจน้องชาย ก็เพราะว่าเธอต้องการจะดูละครอีกช่องหนึ่ง แต่น้องชายไม่ยอม และจำต้องยอมแพ้ตามคำสั่งของแม่ ที่ต้องการตัดปัญหาเจ้าตัวเล็ก ที่จะแหกปากร้องไห้ลั่นบ้าน อันนี้ผมพอเข้าใจ เพราะมันจะเกิดขึ้นบ่อยๆ จนผมชิน แต่ถ้าเป็นผมสั่งแล้ว ลูกสาวผมนอกจากจะไม่ฟังผมแล้ว แกยังไล่ตะเพิดผมให้ไปซะอีก อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้ว ผมไม่เคยทำอะไรให้ลูกภาคภูมิใจเลย ทำอะไรก็ล้มเหลว แถมระยะหลัง ผมยังเป็นไอ้ขี้ยา วันๆไม่ทำงานทำการ เอาแต่เมาทั้งวัน ขนาดผมไม่มีเงิน ก็ยังเที่ยวไปขอคนอื่นเขากินก็มี มันก็น่าหรอก ที่ลูกจะโกรธแล้วก็เกลียดพ่อ ลูกคนโตของผมจะเป็นสาวอยู่แล้ว เห็นพ่อตัวเองอยู่ในสภาพนี้ ก็ต้องอายเพื่อนๆ ผมก็เข้าใจ แต่ใช่ผมทำยังไงล่ะ ก็ผมพยายามทุกอย่างแล้ว แต่มันก็ยังไม่สำเร็จ แล้วจะให้ผมทำยังไง ดูแต่ละครั้งสิ พอลูกสาวเห็นหน้าผม เธอก็จะลุกหนี เดินกระแทกส้นออกไปจากห้อง เธอหนีหน้าผม ทำไมผมจะไม่รู้ ก็สายตาที่ลูกสาวมองผมอย่างขยะแขยง มันก็จะฟ้องออกทนโทษแล้ว แล้วอีกหน่อย ลูกชายผมก็อาจจะเป็นเช่นนั้น เพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังเล็กเกินกว่าที่จะรู้ความเป็นมาของพ่อ ก็เท่านั้น และเพื่อรักษาคุณค่าของความรัก ที่ลูกชายมีให้กับผมไว้ให้ได้มากที่สุด ผมก็เลยหันไปสนใจลูกชาย ที่แกกำลังสนใจละครทีวีเรื่องเปรตแทน เปรตเป็นยังไงล่ะลูก ผมแซงถามลูกชายอย่างสนใจ เพื่อที่จะเอาใจแก ลูกชายผมอธิบายเรื่องราวยกใหญ่อย่างภาคภูมิใจ ในความรู้ที่ตนมี แกแสดงออก เหมือนกับว่าแกเป็นผู้ใหญ่ ที่กำลังเล่าเรื่องให้เด็กตัวเล็กๆฟัง ระหว่างนั้น ผมก็ดูละครประกอบคำอธิบายไปด้วย วันนั้น จึงนับเป็นวันที่ผมมีความสุขมากที่สุดวันหนึ่ง หลังจากที่ไม่ได้ลิ้มรสความสุขอย่างนี้เลย ในระยะหลังๆผมนั่งดูละครเรื่องเปรตจนจบ จากนั้น ก็ได้อุ้มลูกชายที่หลับปุ๋ยไปตั้งแต่ละครเล่นได้เพียง2 ตอนเข้าไปนอน แล้วผมก็ออกไปนั่งที่หน้าบ้าน เพื่อที่ขบคิดอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ว่านั้น ก็เป็นเรื่องราวที่ผมเพิ่งจะได้เห็น ในละครทีวีเมื่อกี้นี่เอง แต่สำหรับผม มันเคยเกิดขึ้นมานานแล้ว เกิดมาตั้งแต่เมื่อครั้งที่ผมยังเป็นวัยรุ่น วัยที่กำลังคึกคะนอง แล้วก็ไม่มีสำนึกในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ไม่ทันคิดด้วยซ้ำ ว่าพระสงฆ์ กับคนธรรมดา มันแตกต่างกันยังไง ละครตอนที่ผมดู ก็เป็นเรื่องราวตอนที่นางเอกของเรื่อง ได้แย่งข้าวที่นางเอกอีกคน ดูเหมือนว่าจะเป็นน้องสาวของเธอในเรื่อง เอาไปกินไปเททิ้งทำลายให้เสียหาย เพราะว่าไม่ต้องการให้น้องสาวเอาข้าวไปใส่บาตรทำบุญ เธอไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ เธอเท่านั้นที่สามารถกำหนดสิ่งต่างๆได้เอง หลังจากวันนั้น ผมก็ยังติดตามดูละครเรื่องนี้พร้อมกับลูกชายคนเล็ก จนกระทั่งละครอวสาน เนื่องจากต้องการทราบเรื่องราวตอนจบของละคร หรือพูดให้ถูก ก็เป็นเพราะว่าผมต้องการรู้ ว่าคนที่สร้างบาปก่อกรรมต่างๆไว้ สุดท้าย ผลของกรรม จะเป็นยังไง ผมได้ยอมรับ ว่าการสร้างละครเรื่องนี้ สร้างขึ้นมาก็เพื่อให้คนได้คิดและก็ได้ตระหนักถึงการทำบาป ผลของการทำบาป และเหนือสิ่งอื่นใด ก็คือต้องการให้คนเกรงกลัวต่อบาป จะได้ไม่คิดทำชั่ว แต่สำหรับผม ทำไมเขาถึงสร้างหนังเรื่องนี้ช้าเกินไป เหตุการณ์บางอย่างในเรื่อง ผมได้ก่อไว้สร้างไว้ ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนนู้นแล้ว จะให้ผมแก้ไขได้อย่างไรเล่า ก็อย่างตอนแย่งข้าวพระนั่นอย่างไง ครั้งหนึ่ง ผมก็เคยทำ เพียงแต่ไม่ได้ทำไปเพราะไม่เชื่อในบาปบุญคุณโทษอะไรหรอกนะ แต่ผมทำไป เพราะความคะนองสถานเดียว แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะทำเพื่อลบหลู่เหยียดหยาม หรือว่าท้าทายแต่ประการใดทั้งสิ้น ผมคิดเช่นนั้น เพราะว่าเหตุการณ์นั้นมันผ่านมานานแล้ว นี่ถ้าผมไม่ได้ดูละครเรื่องนี้ ผมก็อาจจะลืมไปแล้วก็ได้ เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่น อายุประมาณ 17-18 ปี ตอนนั้น กำลังคึกคะนองเต็มที่ มีเพื่อนๆในก๊วนเดียวกันหลายคน เพื่อนกลุ่มนี้ ก็มีนิสัยใกล้เคียงกับผม คือรักสนุก กินเที่ยวด้วยกันตลอด เรียกว่าไปไหนไปกัน เฮไหนเฮนั่น แม้แต่ยกพวกตะลุมบอนกับคู่อริ ที่ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าไม่ชอบหน้ากันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะยังไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน ผมก็เคยทำมาแล้ว เวลานั้น เพื่อนๆก็เหมือนพระเจ้า ทำอะไรก็จะนึกถึงเพื่อนก่อนเสมอ เรื่องตีรันฟันแทง กินเหล้าเมายามีไม่เว้นแต่ละวัน จนพ่อแม่พี่น้องเอือมระอา แต่ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผมพูดได้คำเดียวว่า เกิดจากความสนุกคึกคะนองอย่างเดียวโดดๆ ไม่ได้คิดว่าจะตั้งตัวเป็นนักเลงหัวไม้ หรืออันธพาลครองเมืองแต่อย่างใด ทำเล่นๆ คิดเล่นๆ แล้วก็เป็นนักเลงแบบเล่นๆเท่านั้น เท่านั้นจริงๆ ตอนนั้น ผมคิดและมองอะไรเพียงด้านเดียวตลอด ผมก็เลยไม่รู้ ว่าผลอีกด้านหนึ่งจะเป็นเช่นไร ผิดถูก หรือว่าจะสร้างความเดือดร้อนให้ใครบ้าง และขนาดไหน ใครจะไปรู้ ผมเองก็ไม่ได้คิดถึงมาก่อน โดยเฉพาะ เรื่องแย่งข้าวพระกิน ตอนนั้น รู้สึกว่าผมกับเพื่อนๆ จะไปเที่ยวงานประจำปี เสร็จจากการเที่ยวงานก็ไปนั่งกินเหล้ากันต่อที่ร้านข้าวต้ม จนกระทั่ง เข้าประมาณสักตี 5หรือ6 โมงเช้า จากนั้นบางส่วนก็แยกย้ายกันกลับเข้าบ้าน เพื่อนผมอีก2 คน ที่บ้านอยู่ใกล้กับผม ก็ได้เดินกลับบ้านไปด้วยกัน บ้านผมอยู่แถวแถวซอยศาสนา ระหว่างเดินกลับบ้านนั่นเอง ผมก็ได้เห็นพระออกมาเดินบิณฑบาตนานแล้วเพราะว่าผมเห็นลูกศิษย์ของท่านที่เดินตามหลัง หิ้วยามหิ้วกระป๋องที่เต็มไปด้วยข้าวแล้วก็กับข้าวขนมหวาน ด้วยอารมณ์ที่นึกสนุกของผมในเวลานั้น ผมก็ได้ร้องเรียกลูกศิษย์พระว่า เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน พร้อมกับได้เดินตรงเข้าไปหา จากนั้น ผมก็ลงมือคุ้ยถังกับข้าวพระ เพื่อเลือกของกินทันที มิวาย ได้หันไปถามเพื่อนที่เดินมาด้วยกันว่า เฮ้ย กับข้าวเต็มเลยว่ะ ขนมก็มี กินอะไรดีวะ พูดพลาง มือก็ควานลงไปในถัง คุยเลือกสิ่งที่ตนเองคิดว่าชอบอย่างสนุกสนาน ไม่ได้สนใจเลยว่าพระ และลูกศิษย์พระ หรือแม้แต่คนที่เขาตั้งใจนำอาหารเหล่านั้นมาใส่บาตร จะคิดอย่างไรเล่า เมื่อได้สิ่งที่ตัวเองต้องการจนคิดว่าพอแล้ว ก็เก็บกับข้าวที่หล่นตามพื้น คืนใส่ถุงใส่ย่ามให้ลูกศิษย์พระตามเดิม ส่วนตัวผมเอง ก็เดินไปหาเพื่อน พลางส่งถุงขนมให้เพื่อน ไม่เอาข้าไม่เอาหรอกวะเอ็งบ้าไปแล้วหรือไงวะ นั่นมันของพระนะ เอ็งไม่กลัวบาปหรือไงวะ เพื่อนผมพูดพลางก็โบกไม้โบกมือปัดป้อง ไม่ยอมรับกับข้าวและขนม ที่ผมสู้อุตส่าห์เลือกแล้วก็หอบเอามาให้ บาปอะไรกันวะ ของดีๆทั้งนั้นเลย พระกินไม่หมดหรอกว่ะ ข้าขอแบ่งมาแค่ไม่กี่ถุง ที่เหลือยังเต็มย่ามเต็มกระป๋องอยู่เลย ตามสบายเองเถอะข้าไม่เอาด้วยคนหรอกเดี๋ยวก็ซวยไปทั้งชาติ งมงายจริงพวกเองนี่ตามใจไม่เอาข้าก็ไม่ว่า โถ่เอ้ย ของดีๆทั้งนั้นทำเล่นตัว พอเพื่อนไม่เล่นด้วย ผมก็จัดการกัดก้นถุงขนมถุงหนึ่งกินอย่างอร็ดอร่อย ซึ่งความจริง ผมก็แค่อยากจะล้อเล่น เพราะเห็นทำท่าขนลุกขนพองกับบาปที่ผมเพิ่งก่อสดๆร้อนๆเท่านั้น ไม่ได้หิวอะไร เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากร้านข้าวต้มเมื่อสักครู่นี้นี่เอง ส่วนของที่เหลืออีก 5-6 ถุง ก็คิดว่าจะเอามาฝากเพื่อน พอเพื่อนไม่รับ ผมก็จัดการโยนทิ้งข้างทางไปอย่างไม่ใยดี เพราะว่าไม่อยากถือให้หนักให้เมื่อย หรือเกะกะเป็นที่รำคาญ ต่อจากนั้น ผมก็กลับเข้าบ้าน นอนยาวแล้วก็ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเสียสนิท หลายปีผ่านไป ผมได้เรียนจบ รับปริญญาบัตรเป็นที่เชิดหน้าชูตาของวงตระกูล ซึ่งในสมัยนั้นก็ยังไม่ค่อยมีใครเรียนจบสูงๆจนได้รับปริญญากันนัก ผมจึงนับเป็นคนแรก จากนั้นผมเข้าทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง ผมตั้งใจขยันทำงานอย่างเต็มความสามารถ จนหน้าที่การงานของผมเติบโตได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย ถึงขั้นได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญให้หลายอย่าง ซึ่งตัวผมเองก็ภูมิใจในผลงานของตัวเองมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้านายได้ทำหนังสือแต่งตั้งให้ผมได้ขึ้นเป็นผู้จัดการอย่างเป็นทางการ ตอนนั้นผมดีใจมาก ก็เลยพาพรรคพวกเพื่อนฝูงไปเลี้ยงฉลองความสำเร็จ เช้าก็กลับมาทำงานด้วยความตั้งใจเหมือนเดิม แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน หลังจากขึ้นมารับหน้าที่ผู้จัดการ ก็ปรากฏว่า บริษัทกับประสบปัญหาขาดทุนย่อยยับ เมื่อสั่งสินค้าเข้าบริษัท ก็ได้แต่ของไม่มีคุณภาพ ทั้งที่เลือกแล้วก็คัดสรรอย่างดีแล้ว เมื่อส่งสินค้าของบริษัทไปให้ลูกค้า ก็กลายเป็นสินค้าด้อยคุณภาพ จนต้องถูกยกเลิกและฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย ในที่สุด ผมก็ถูกปลด แล้วก็โดนไล่ออกจากงาน ฐานไม่มีความสามารถในการแก้ปัญหา แล้วก็บริหารงานให้เกิดประสิทธิภาพ มิหนำซ้ำ ผมต้องชดใช้ค่าเสียหายบางส่วนให้บริษัท จนผมต้องหมดเนื้อหมดตัว ผมเพิ่งรับตำแหน่งใหม่ได้3 เดือนกว่าๆเอง ผมยังไม่ท้อ ทำใจดีไว้ก่อน คิดว่าอะไรๆมันก็ผิดพลาดกันได้ จากนั้นผมก็เดินหน้าหางานทำต่อไป ซึ่งคราวนี้เปลี่ยนอาชีพใหม่มาเป็นครูสอนหนังสือด้วยความตั้งใจ ผมได้ทุ่มเทความรู้ที่มีถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ของผมอย่างเต็มที่ ลูกศิษย์ของผมต่างก็รักเคารพผม เหมือนกับผมเป็นพ่อของเขาอีกคน แต่แล้ว อยู่มาวันหนึ่ง ก็มีลูกศิษย์ผู้หญิงคนหนึ่งลุกขึ้นมากล่าวหาผมว่า ผมไปข่มขืนเธอจนเธอตั้งท้อง ผมต้องรับผิดชอบ ก็จะให้ผมรับผิดชอบได้ยังไง ในเมื่อผมไม่เคยทำอะไรตามที่เธอกล่าวหาเลย ลูกในท้องจะเป็นลูกของใครผมก็ไม่รู้ แล้วอย่างนี้ จะมาให้ผมรับผิดชอบผมทำไม่ได้ แฟนผมรู้เธอโกรธมาก พาหนีหน้าเลิกคบผมไปเลย หนำซ้ำ เธอยังไปแต่งงานใหม่เย้ยผมซะอีก ผมตกงาน เสียแฟน ไม่มีใครอยากคบ เพราะเห็นผมเป็นคนเลวไปเสียแล้ว ผมต้องหนีหน้าสังคมแอบไปรักษาแผลใจที่ต่างจังหวัด คราวนี้ ไปรับจ้างทำงานอยู่ในเมืองพลอยแห่งหนึ่ง ในจังหวัดกาญจนบุรี ในช่วงแรกๆของงาน ผมก็เจริญรุดหน้าเป็นอย่างดีเหมือนทุกครั้ง ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่าผมตั้งใจทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ผมได้ไต่เต้าจากลูกน้อง จนกระทั่งได้เป็นหัวหน้าคุมงาน พร้อมกันนั้น ผมก็รักกับลูกสาวของหัวหน้าคนงานอีกคนหนึ่งด้วย เธอเป็นเสมียนอยู่ที่เหมืองเดียวกับผม ในขณะที่งานของผมก้าวหน้า ชีวิตของผมกำลังเดินไปในทางที่ดีอยู่นั่นเอง แต่แล้ว จู่ๆ ผมก็ต้องพบกับมรสุม ที่ผมไม่ได้ก่ออีกครั้ง คราวนี้ ผมได้ถูกกล่าวหาว่าขโมย แล้วก็ยักยอกพลอยไปขายเอาเงินเข้ากระเป๋า จนเจ้าของเหมืองโกรธ แล้วก็ไล่ผมออกจากงาน ผมพยายามขอร้องจะพิสูจน์ตัวเอง ว่าไม่ได้เป็นคนทำ แต่ไม่มีใครเชื่อผมเลย มิหนำซ้ำ เขายังเอาปืนไล่ยิงผม จนผมแทบจะเอาชีวิตไม่รอด ผมต้องสมสารกลับมาบ้านอีกครั้ง ญาติที่พอมี ก็รับรู้เรื่องราวของผมต่างก็สงสาร ให้การช่วยเหลือ ด้วยการให้ไปช่วยงานเขาบ้าง ให้ทุนผมไปขยายงานบ้าง แต่สุดท้าย ผมก็ทำให้งานของเขาล่ม งานเขาเสียหายหมดเนื้อหมดตัวไปตามๆกัน จนใครๆ พากันเรียกผมว่า ไอ้ตัวซวย แล้วก็ไม่อยากให้ผมเข้าใกล้ ต่อมา ผมได้แต่งงานกับคนรักของผม ที่เป็นลูกสาวหัวหน้างานที่อยู่เมืองในจังหวัดกาญจนบุรี พ่อของเธอให้เงินทองมาลงทุนทำการค้ากับผม ซึ่งผมก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ แต่อนิจจา ไม่ว่าจะทำอะไรหยิบอะไร มันติดขัดไปหมด ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ เงินทองที่เธอขอพ่อมา เพื่อจะมาลงทุนกับผม ก็ได้มาลายหายไปจนหมด ทุกวันนี้ เธอแทบไม่อยากจะมองหน้าผม เพราะเธอเองก็ลงความเห็นเหมือนกับญาติๆคนอื่นของผม ว่าผมมันเป็นไอ้ตัวซวย อยู่ใกล้ๆก็จะซวยตามไปด้วย นี่ถ้าไม่ติดว่าเรามีลูกด้วยกัน ถ้าเลิกกันแล้ว ลูกจะมีปมด้อย เธอก็คงจะเลิกกับผมไปนานแล้ว ผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไง จึงได้แต่กินเหล้าให้เมา เพื่อจะหลับไปวันๆ ก่อนหน้านี้ ผมได้แต่ถามตัวเองว่า ผมได้ไปสร้างบาปก่อกรรมอะไรไว้นักหนา ถึงต้องตกอยู่ในชะตากรรมเช่นนี้ และทำไมชีวิตของผม เหมือนต้องมน ต้องคำสาป วันนี้ ผมได้รับคำตอบแล้ว ว่าเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะบาป ที่ผมได้ไปแย่งข้าวพระ เมื่อตอนเป็นหนุ่มคึกคะนองนั่นไงครับ นรกถึงได้ตามมาทวงผลกรรมจากผมอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน นรกนั่นเองที่ตามแก่งแย่ง ไล่ชิงความสำเร็จและก็ความสุขที่ผมควรจะได้รับ เหมือนที่ครั้งหนึ่ง ผมได้ไปแย่งชิงผลบุญ ที่คนอื่นตั้งใจทำด้วยการใส่บาตรครั้งนั้นนั่นเอง เป็นเพราะกรรมที่ไปแย่งข้าวพระกินนั่นเอง วันนี้ ผมได้รับคำตอบให้กับตัวเองแล้วครับค่ะจบแล้วนะคะท่านผู้ฟังและน้องๆคะน้องๆเห็นไหมคะว่า บาปกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นกรรมเล็กกรรมน้อย ก็อย่าทำเป็นอันขาดนะคะ เพราะว่าวันหนึ่ง เมื่อบาปนั้นมันย้อนเข้ามาหาตัวเอง ก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ เหมือนอย่างชายผู้นี้นะคะ ก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจที่ดีทีเดียวนะคะสำหรับน้องๆวัยรุ่นหรือว่าวัยคึกคะนองนะคะ ไม่ว่าเราจะทำผลกรรมนั้นไป ด้วยความคึกคะนองหรือว่าไม่ได้ตั้งใจอย่างไรก็ตามนะคะ ผลแห่งกรรมนั้นก็จะต้องย้อนสนองกลับคืนมา ไม่วันใดก็วันหนึ่ง และเห็นไหมคะว่าผลกรรมที่ชายผู้นี้ได้รับทำให้เขาทุกข์ทรมานเพียงไหน แล้วก็ชีวิตของเขาก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เลย ยิ่งน้องๆทำกรรมกับผู้บริสุทธิ์มากเท่าไหร่นะคะ ผลกรรมก็จะต้องทวีคูณมากขึ้นเท่านั้น ฉะนั้น ความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่านะคะน้องๆ ค่ะวันนี้เวลาของนิทานกฎแห่งกรรมก็หมดลงอีกแล้วนะคะ
โลกนี้ไม่มีอะไรเหนือกรรมทุกข์หรือสุขคอยชักนำเป็นเพราะกรรมที่ก่อไว้
ค่ะก็ต้องลาท่านผู้ฟังและน้องๆไปก่อนแล้วนะคะหวังว่าคงให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินสำหรับท่านผู้ฟัง และแง่คิดที่ดีสำหรับน้องๆเยาวชนที่น่ารักของเรานะคะ
ทำที่ก่อ
ค่ะพบกันใหม่ในวันต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่มีรีรอใคร